สวัสดีครับ พบกับเรานะครับ ช่องพลายออมทรัพย์น้องชมพู่นะครับ ตอนนี้นะครับให้น้องนะครับ กินใบ นี่ครับต้นมะขามเทศอยู่นะครับ ตอนนี้นู่นครับน้องชมพู่กินอร่อยมากเลยนะครับ อ่า สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ บ่ายสามแล้วนะครับ อืม นี่ครับ บ่ายสามโมงครับพ่อควานก็จะเตรียมไลฟ์สดนะครับ ก็จะพาน้องชมพู่นะครับ ไปเอา ต้นสับปะรดนะครับ ไว้กินนะครับ ไว้กินรองท้อง รอแม่แม่นะครับ ตอนไลฟ์สดนะครับผม นี่ครับไปเอาจากข้างนอกนะครับ มากินข้างในนะครับ มาชมพู่มานี่ลูกมา มาเร็วมามาเร็วมา อ่าสวัสดีข้าวกันเร็วสวัสดีข้าวที่สวยก่อน เสียงด้วยเสียง เสียงหน่อยเร็วเสียงหน่อยเร็ว ย่อขาเสียงด้วยเสียง อ่าเสียงดังเร็วยังเคี้ยวอาหารอยู่นะครับเอาเสียงขอแม่หน่อยเร็ว สวัสดีเสียงหน่อยเร็ว นี่นะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาให้ชมนะครับ อ่ะตอนนี้น้องก็เข็นมาแล้วครับมากับน้องชายนะครับน้องชายสุดหล่อนะครับน้องอนิว bye bye หน่อยลูก สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
นี่ครับ ครับเราจะไปทำการเอาต้นสับปะรดนะครับเอามาไว้กินที่นี่นะครับ เพื่อทำการไลฟ์สดนะครับ มามามา มา ว่าตอนนี้ สับปะรดอยู่ข้างนอกนะครับเดี๋ยวเราจะไปขนมานะครับ เหมือนเดิมครับ ว่ารถเข็นอยู่ข้างในนะครับตอนนี้ พาน้องชายเข้าไปแล้วนะครับค่อยๆชมพู่ค่อยๆ ไม่ยอมให้รถเข็นตกทางนะครับ ตัวเองยอมเบียดต้นไม้รักน้องมากเลยนะครับ ค่อยๆ สวัสดีแม่ๆนะครับช่วงเวลาบ่ายสามกว่านะครับ พ่อพานก็จะทำการไลฟ์สดนะครับก็เลยไปเอาต้นสับปะรดนะครับ เออ เฮ้เออ
ตวนตัว
ไปขึ้นเนินเลย เฮ้เฮ้ตัว เฮ้อ เฮ้อใหญ่ เฮ้อ เบนไปใหญ่ตัว รถเข็นตกนะครับ เมื่อกี้ขึ้นเนินนะครับเมื่อกี้มามามา เวียนะ อ่า ขึ้นเนินอ่าสวัสดีหน่อยน้องอนิว เมื่อกี้ขึ้นเนินก็จะชนตรงอันนี้นะครับมาเพี้ยนมา ตอนนี้ไปแล้วนะครับ เฮ้อเฮ้อ เอามือออกจากล้อลูก
แล้วมันปันนิ้วเหรอ
ใช่แล้ว เดี๋ยวเราไปเอาต้นสับปะรดนะครับตัวเล็กของเราก็นั่งกับ ชมพู่อย่าง สวยงามเลยนะครับ มาลูกมา มาได้ไกลไหมครับนี่ ยังไม่ทิ้งน้องนะครับ เอาเบนไป สวัสดีครับนี่ครับมีนักท่องเที่ยวมานะครับวันนี้ เดี๋ยวเรามาเอาสับปะรดนะครับไปไลฟ์สดนะครับวันนี้ เพราะว่า เอาไว้กินนะครับ ระหว่างรอแม่ๆนะครับ นี่ครับเขาจะรู้ที่ของเขาไหมเบนไป เอา เอาปะลง ปะ เอาสุดยอดเลยครับ เอาสวัสดีก่อนเร็วชมพู่ เสียงหน่อยเร็วเสียงหน่อยนี่นะครับ มาถึงก็ เดี๋ยวให้เล่นกับน้องกันนะครับ เดี๋ยวเราเอาสับปะรดนะครับ ใส่รถก่อนนะครับเอาไปไว้กินนะครับตอนไลฟ์สดนะครับ อ่า นี้ก็ ฟ้าสับปะรดนะครับก็เอาขึ้นรถไปแล้วนะครับ พร้อมควานน้อยนะครับอ่าชมพู่เก็บไป อ่ะไปเลยจะไปได้ไหมเนาะเยอะด้วยครับนี่ โอ้ไปได้เฉยครับ เออ โอ้แรงเยอะนะครับสาวน้อยของเรา ครับ ตอนนี้ก็เอาเข้าไปแล้วนะครับเอาไว้กินนะครับตอนไลฟ์สดนะครับ ก็แม่ๆได้เข้ามาก็อย่าลืมเข้ามา ชมนะครับผม ตอนน้องชมพู่ไลฟ์สดด้วยนะครับเป็นการไลฟ์สดขายอาหารช้างนะครับมาเพื่อนนะ มาเพื่อนนะ คอยดูเวลาลงนะครับเขาจะทำไงครับ ไปรอดไหมเนาะ ค่อยๆค่อยๆลูก โอ้ไปได้นะครับน้องชมพู่สุดยอดเลยครับ เก่งมากเลยครับ <laughs> ขวานน้อยเราบังคับเก่งมากเลยครับสุดยอดเลยครับ อากาศแดดร้อนด้วยนะครับวันนี้ เออ หนุ่มหมวกเหลืองของเรานะครับ เออ เดี๋ยวนะ อ่ามาไว้ตรงร่มเลยลูกมาไว้ตรงร่มตรงนี้เลย เอาป้า เอาเก่งมากครับมานี่มามามา มาเดี๋ยวค่อยกินลูก มามา มา มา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 โอ้ยมา โอ้ยมามามา อ่าชมพู่ขอบคุณค่าเลย ย่อขาก่อนลูกเสียง ย่อขาสวยๆเสียงด้วย ไหนทำไงลูกทำไงชูงวงด้วยสูงสูง สูงวนสูงสวยลูก เสียงอ่านี่นะครับ อ่าได้กินอ้อยนะครับ มีอ้อยให้น้องนะครับ โอ้นู่นครับ ช้างอะไรลองเก่งแท้ครับนู่น ไม่ใช่ใครนะครับนั่นพายโพทองนะครับนี่ครับ เออมา จะคันอะไรแท้นี่จะถูต้นไม้อีกแล้วนู่นดูสิถอย ถอยลูกถอย ถอยเบนมา อ่า มาลูกมามาชมพู่มา อ่ะเดี๋ยวไปส่งน้องลงที่บ้านก่อนมาเร็ว มา มามามา ไม่อยากไปนะครับอยากไลฟ์สดนะครับดูแล้วยังไม่ถึงเวลาลูกไปเฮ้อ ไปเฮ้อ อ่านี่ครับ ฝากแม่ๆด้วยนะครับวันนี้นะครับก็พ่อควานจะทำการไลฟ์สดนะครับ นี่ ไปเข้ามาอุดหนุนด้วยนะครับ พบกับน้องออนิวและน้องชมพู่นะครับวันนี้ อากาศร้อนมากเลยครับช่วงนี้ อ้าวเฮา เอานิ่ง เอาถอย นี่ครับ เดี๋ยวจะให้เอานิ้วลงครับลงยังไงนะครับแมบลง แมบลงอ่าเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อจะไปอุ้มลงนะครับ ฮึบ
ไม่ชิว
อ่า มีอะไรกินไหมลูก มีอะไรให้ชมพู่กินไหมลูก
มี มีต้นสับปะรดครับ
ตอนนี้ก็มาส่งน้องถึงหน้าบ้านแล้วนะครับสาวสวยของเรา นี่ครับฝากแม่ๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดติดตามให้กำลังใจช่องพรามซับน้องชมพู่ด้วยนะครับ นี่ครับ ถอยชมพู่ถอยหนุนน้องเอามาให้แล้วถอย อ่าตอนนี้ก็ พ่อควานขอ ลาก่อนนะครับมานี่ลูกมา เดินมานี่เดินมาไม่ต้องเอาหรอก มานี่ อ่ามาบอกแม่แม่ก่อนลูกแล้วมาแล้ว ยืนตรงนี้มายืนตรงชมพู่นะเอา เอา นี่ครับก็น้องอนิวนะครับก็จะกลับบ้านกับพ่อควานแล้วนะครับวันนี้ อ่าบายบายเลย อ๋อวันนี้อนิวเขาขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
อ่าชมพู่สวัสดีค่ะเร็วลูก สวัสดีค่ะสิสวยบายบายแม่ก่อนลูกโอ้เสียงเสียง เสียงดัง อ่าวันนี้สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ